สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bliss Talk นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะก็จะมา เล่าให้ฟังนะครับ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ใน สาม วิธีครับที่จะ จัดการกับคนที่ เขา ไม่หวังดีกับเรานะครับ ในแบบฉบับของพระพุทธเจ้านะ เวลาคุยเรื่องของคนที่ไม่หวังดีนะครับ แล้วก็ในกับพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะนึกถึงใครครับอ่า คนที่เรานึกถึงเนี่ย คน อันดับหนึ่งเลยเนาะ เราก็จะนึกถึงพระเทวทัตใช่ไหมครับ ก็ จริงก็ว่าไปก็ต้องขอบคุณพระเทวทัตเนาะที่ท่าน มาเล่นบทบาทของการเป็น คนทำร้ายพระพุทธเจ้านะครับ ทำให้เราเนี่ยมีเรื่องราวนะให้เราได้ศึกษานะครับ คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ครับ เวลาที่เราอยู่ที่ทำงานนะครับ หรืออยู่ในที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ ใน ในการทำธุรกิจอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยเราอาจจะไปเจอกับคนที่เขา ไม่หวังดี หวังไม่ดีกับเรานะ คำถามคือแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ ในแบบของพระพุทธเจ้านะครับ ผมก็เลยสรุปออกมาเป็นสามข้อเนาะ ข้อแรกครับ ข้อแรกเลยนะ สิ่งแรกที่เราต้องควรจะรู้ก่อนเลย ก็คือว่าเรารู้ว่า อันดับแรกเลยนะ เรารู้ว่าเขาหวัง ไม่ดีกับเราเนาะ อันนี้คือข้อแรกนะครับ จริงๆข้อแรกเนี่ยไม่ได้ยากนะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะบางทีเนี่ยเวลาเราเจอใครก็ตามอะ ที่เขาเราเรารู้สึกได้ มัน มันเขาเรียกว่ามันเป็นฟีลลิ่งอะเนาะว่า เฮ้ย คนเนี้ยดูท่าทางอะ ไม่ ไม่ใช่พวกเราแน่ๆเลยอะไรเงี้ย ดูท่าทางเขา น่าจะไม่ได้เป็น เป็นมิตรกับเราอะไรเงี้ย ฟีลลิ่งมันจะบอกนะครับ อันเนี้ยอันแรกเนาะ แต่แน่นอนครับ แต่กับพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านมีญาณหยั่งรู้เนาะ ท่านแบบสุดยอดอยู่แล้วนะ ท่านรู้ว่า เอ่อ ใครคิดอะไร ใครหวังไม่ดีอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าบางที อ่า บางคนอาจจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วทำไมพระพุทธเจ้าท่านถึง ถึงบวชให้กับพระเทวทัตล่ะ อ่า อะไรอย่างนี้ เหตุผลสำคัญก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านรู้ไปถึงอดีตชาติของกันและกันที่เป็นคู่ปรับกันมาแล้วหลายชาตินะครับ งั้นดังนั้นเนี่ยยังไงก็พูดง่ายหนีกันไม่พ้นเนาะ ก็ ก็ต้อง ต้องมีเรื่องราวไปด้วยกันนะครับ แต่แน่นอนครับใน ในของเราเนี่ยเราไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีญาณหยั่งรู้เนาะ เอาแค่ว่าเราไม่ต้องรู้ว่า เฮ้ย ทำไม คือเราไม่ต้องไปตั้งคำถามนะว่า เฮ้ย ทำไมเขาคิดหวังไม่ดีกับเรา เขาหวังไม่ดีกับเราเนี่ย เขาต้องการอะไรอะไรเงี้ย จริงๆ ถ้า ถ้าได้คำตอบก็โอเคนะ แต่ถ้ามันไม่ได้คำตอบก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่สิ่งแรกหนึ่ง สิ่งแรกเลยที่เราต้องรู้ก็คือรู้ตัวว่า เฮ้ย เขาหวังไม่ดีกับเรา เนี่ย นี่คือข้อแรกนะ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองก็คือว่าเมื่อเรารู้แล้ว เราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะ หลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการการเจอกัน หลีกได้หลีกหลบได้หลบนะครับแต่ขอย้ำนะมันเป็นการหลบเป็นการหลีก บนความมีสตินะ บนความที่ ใจสบายนะครับ ไม่ใช่เกิดจากการที่เรากลัวหรือ เรากำลังหนีแบบเขาเรียกว่าหัวซุกหัวซุนนะอะไรอย่างนี้ เราจะไม่หลบแบบนั้นนะ เห็นอันนี้เรื่องข้อสองเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของใจเป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นการหลบแบบมีสตินะครับอันนี้คือช็อตข้อที่สองนะ ช็อตอันที่สามครับ ถ้าเราเกิดว่าหลบไม่ได้อ่าหลบไม่ได้นะครับ ก็มาข้อที่สามนะข้อที่สามก็คือว่า ถ้ามันต้องเขาเรียกว่ามาเจอหน้ากันเผชิญหน้ากันอย่างเงี้ยปะทะกันอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราปกป้องตัวเราเอง ต้องปกป้องนะไม่ใช่ว่ายอมให้เขาเอ่อทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่นะ ปกป้องตัวเองแต่ในขณะเดียวกันปกป้องตัวเองบนความเมตตา และผมใช้คำว่าและด้วยนะครับก็คือและไม่ไฟแบ็กนะครับไม่โต้ตอบกลับไม่เอาคืนไม่ไปทำร้ายเขาคืนอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำแบบนั้น เพราะเพราะการไปโต้ตอบการไป fight back มันคือการสานต่อมันคือการ การการต้องมา มามามาชดเชยมา มาแก้กรรมกันอีกในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาแค่ปกป้องตัวเองและ และ บนความเมตตาพอแล้วนะครับมันเหมือนมีคนมาชกเราเนี่ยคำถามคือเราจะชกเขากลับไหม แน่นอนเขาชกเราปุ๊บเราจะปกป้องถูกปะเอามือปัด บังอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปแต่เราจะไม่ชกเขากลับนะครับ ไอ้ช็อตแบบนี้มันเป็นช็อตในองค์กรเลยนะเวลาที่ทะเลาะวิวาทกันในองค์กร เอช อาร์ เนี่ยเขาจะดูว่า เวลาทะเลาะวิวาทกันชกต่อยกันเนี่ยมีคนหนึ่งชกแต่อีกคนหนึ่งไม่ชกเลย ไอ้คนไม่ชกเลยจะไม่ถูกใบเตือนนะครับ แต่คนที่ชกเนี่ยจะถูกใบเตือนหรือถูกเชิญออกก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคนมาทะเลาะวิวาทกับเราเราเขาชกเราเราชกเขากลับแน่นอนครับโดนใบเตือนทั้งคู่ นะ อันนี้คือหลักในการ ลงโทษในองค์กรเลยนะครับ โอเคงั้นจะเห็นว่าในช็อตที่สามเนี่ยแน่นอนครับมีคนมาทำร้ายเราปะทะเราปกป้องตัวเองนะ อันนี้ก็คือช็อตที่สามนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจอคนไม่หวังดีนะเจอคนไม่หวังดีนึกถึงสามข้อนี้ไว้นะครับ อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งทวนอีกทีเนาะอันที่หนึ่งก็คือเรา รู้ตัวนะครับอันที่สองหลีกเลี่ยงนะครับและอันที่สามก็คือปกป้องแบบเมตตานะ สามข้อนี้ก็อยากจะ ฝากไว้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ